แอนิเมชันความรู้ทรัพย์สินทางปัญญาชุด ไอ พี Man and คุณประดิษฐ์ ตอนที่สาม เติบโตด้วยสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตร
ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวได้ทุกคนค่ะ ไม่ต้องแย่งกันค่ะ เดี๋ยวเชอร์เบตเส้นให้ทุกคนค่ะ
เชอร์เบต เชอร์เบต วู้ เชอร์เบ
เออ
ต
โธ่คุณประดิษฐ์นะคุณประดิษฐ์
เชอร์เบตวู้ตื่นยังเชอร์เบ้
คนกำลังฝันดีเลย โอ
ต
มีอะไรเหรอคะคุณประดิษฐ์ มาแต่เช้าเชียว
ฉันทำสำเร็จแล้ว สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของฉัน
ฮะ จริงหรือคะ เดี๋ยวหนูขอล้างหน้าแป๊บนึงนะคะ
และนี่ก็คือผลงานสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ล่าสุดของฉัน แตนแตนแตนล้อจิ๋วอัจฉริยะ
โอ้โห น่ารักจัง คราวนี้ทำของเล่นเหรอคะ
โธ่ ไม่ใช่ของเล่นนะ คราวที่แล้วฉันสร้างเครื่องช่วยยกขนาดจิ๋วขึ้นมา แต่มันก็ไม่สามารถย้ายของหนักๆได้ ฉันก็เลยพัฒนาเจ้านี่ขึ้นมา ลองดูวิธีใช้งานเลยละกัน อะเชิบอะชาบอะจึบอ่า ทีนี้เราก็เคลื่อนตู้เย็นได้อย่างง่ายดาย
อืม แต่หนูว่าของครั้งที่แล้วเจ๋งกว่า
<laughs> ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะ นี่ไง รีโมทควบคุม อัดโช
ว้าว เยี่ยมไปเลยค่ะคุณประดิษฐ์ โอ้โห
เจ๋งมากเจ๋งมาก ก็เพราะว่าที่ล้อมีเซ็นเซอร์ติดอยู่นะสิ ถ้าเรานำไปติดที่เก้าอี้ธรรมดาธรรมดา เราก็จะได้เก้าอี้ให้คนชราหรือผู้พิการใช้ที่ไหนก็ได้ หรืออาจนำไปติดที่เก้าอี้เด็ก ถ้าเด็กเคลื่อนที่ออกไปจนถึงบริเวณอันตราย เช่น บันได เซ็นเซอร์จะตรวจจับได้ ล้อก็จะล็อกทันที ทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น
โห เลิศค่ะคุณประดิษฐ์ แบบนี้ถ้าทำขายนะ ต้องขายดีแน่ๆเลยค่ะ
เอ้ยเอ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว เป็นไรไปล่ะคะ อุตส่าห์คิดสินค้าดีๆได้ทั้งที
ก็อุตส่าห์คิดแทบตาย แต่พอจะเอาไปวางขาย กลับกลัวว่าคนอื่นจะเอาไปเลียนแบบ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็เสียหายมากเลยนะ อย่าไปทำมันเลย ทำไปก็ไม่กล้าจะผลิตหรือเอาไปขายอยู่ดี
โธ่ คุณประดิษฐ์ อย่าเพิ่งถอดใจสิคะ
เออ
พานไอพีแมนมาแล้วครับ
ไอ พี Man ผู้คอยช่วยแก้ปัญหาและให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา
ฮ่า ไอพีแมนมาพอดีเลยค่ะ มีวิธีไหนที่จะช่วยคุณประดิษฐ์ ไม่ให้ถูกลอกเลียนสินค้าได้บ้างคะ
มีสิครับ วิธีคุ้มครองและป้องกันพวกชอบเอาเปรียบขโมยความคิดคนอื่น
ฮะ จริงเหรอครับ
อย่างสิ่งประดิษฐ์ของคุณประดิษฐ์เนี่ย สิ่งที่จะให้ความคุ้มครองได้ก็คือสิทธิบัตรครับ สิทธิบัตรเป็นสิทธิพิเศษที่กฎหมายให้แก่เจ้าของสิทธิบัตรเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นลอกเลียนผลงานประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรา นอกจากนี้สิทธิบัตรยังให้สิทธิเด็ดขาดแต่เพียงผู้เดียวแก่เจ้าของในการนำสิ่งประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ไปหาประโยชน์ เช่น ผลิต ขาย ให้เช่า รวมทั้งอนุญาตให้ผู้อื่นนำไปใช้ หรือเอาไปผลิตด้วย และที่กฎหมายกำหนดให้ความคุ้มครองแบบนี้ ก็เพราะต้องการตอบแทนผู้ประดิษฐ์หรือผู้ออกแบบที่อุตส่าห์มานะพยายาม คิดค้นหรือออกแบบสิ่งต่างๆให้เราใช้ทำให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณชน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การคุ้มครองสิทธิบัตรก็มีอายุเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพราะต้องการให้สิ่งประดิษฐ์หรือการออกแบบใหม่ๆ ออกสู่ตลาดอยู่เสมอ
ดีจังค่ะ ที่มีกฎหมายแบบนี้ แล้วสิทธิบัตรเนี่ย คุ้มครองอะไรบ้างคะ
สิทธิบัตรจะให้ความคุ้มครองสองประเภทครับ คือ หนึ่ง สิทธิบัตรการประดิษฐ์ให้ความคุ้มครองการคิดค้นเกี่ยวกับลักษณะ องค์ประกอบโครงสร้าง กลไก รวมถึงกรรมวิธีในการผลิต การเก็บรักษา หรือการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม สอง สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ ให้ความคุ้มครอง ความคิดสร้างสรรค์ที่เกี่ยวกับรูปร่าง ลักษณะภายนอกที่แตกต่างไปจากเดิม รวมถึงลวดลายและสีสันของผลิตภัณฑ์ หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สิทธิบัตรการประดิษฐ์จะคุ้มครองเกี่ยวกับโครงสร้าง หรือกลไกภายในที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ส่วนสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ จะคุ้มครองในส่วนของรูปร่าง ลักษณะภายนอกที่จะช่วยให้สิ่งประดิษฐ์ดูมีคุณค่าและน่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์หนึ่งคันจะประกอบด้วยการประดิษฐ์และการออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยเครื่องยนต์กลไก ระบบไฟฟ้า ระบบส่งกำลัง เบรก คลัตช์ คันเร่ง และอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ จะได้รับความคุ้มครองในฐานะที่เป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ แต่รูปร่างลักษณะที่ออกแบบให้ลู่ลมตามหลักแอโรไดนามิก หรือไฟท้ายสปอยเลอร์ รูปร่างหัวเกียร์ หรือพวงมาลัย หรือแม้กระทั่งการตกแต่งภายใน การใช้สีต่างๆ จะได้รับการคุ้มครองในฐานะที่เป็นสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์
อ้าว แล้วสิทธิบัตรทั้งสองแบบมีอายุการคุ้มครองเท่ากันไหมเนี่ย
สิทธิบัตรทั้งสองแบบมีอายุการคุ้มครองที่แตกต่างกันครับ โดยสิทธิบัตรการประดิษฐ์จะมีอายุ ยี่สิบ ปี นับตั้งแต่วันขอรับสิทธิบัตร ส่วนสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จะมีอายุ สิบ ปี นับตั้งแต่วันขอรับสิทธิบัตร ทั้งนี้ก็เนื่องจากความยากง่ายและการลงทุนด้านต่างๆ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งเหล่านั้นขึ้นมานั่นเอง เพราะการประดิษฐ์ ผู้ประดิษฐ์จะต้องใช้ทั้งความคิด ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน งบประมาณ และเวลา รวมทั้งต้องมีการค้นหาข้อมูล เพื่อนำมาใช้ประดิษฐ์เป็นสิ่งของขึ้นมา แต่การออกแบบนั้น ผู้ออกแบบใช้เพียงการสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะเท่านั้น กฎหมายจึงกำหนดให้สิทธิบัตรทั้งสองแบบมีอายุการคุ้มครองต่างกัน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แบบนี้คุณประดิษฐ์ก็ไปขอรับสิทธิบัตรได้สิคะ
ได้สิครับ แต่คุณประดิษฐ์ต้องแน่ใจเสียก่อนนะครับว่าสิ่งประดิษฐ์ที่จะนำไปขอรับสิทธิบัตรนั้นน่ะเข้าเกณฑ์ที่จะขอรับสิทธิบัตรได้
เกณฑ์ที่จะขอรับสิทธิบัตรได้ อ้าว ไม่ใช่ว่าพอประดิษฐ์แล้วจะเอาไปขอรับสิทธิบัตรได้เลยเหรอเนี่ย
สิ่งประดิษฐ์ที่จะขอรับสิทธิบัตรได้จะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ คือแตกต่างจากที่เคยมีอยู่แล้ว ไม่เป็นที่รู้จัก ไม่เคยมีใช้ ขาย หรือแม้กระทั่งต้องไม่เคยได้รับสิทธิบัตรมาก่อน รวมทั้งยังไม่เคยเปิดเผยในที่ใดๆมาก่อน ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ ต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีขั้นการประดิษฐ์สูงขึ้น คือมีการใช้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาประกอบในการประดิษฐ์นั้นๆรวมทั้งต้องเป็นการประดิษฐ์ที่ทำขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาทางเทคนิคของสิ่งประดิษฐ์ที่มีอยู่แต่เดิม แต่ต้องไม่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถทำขึ้นได้โดยง่าย โดยผู้ที่มีความรู้พื้นฐานในสาขานั้นๆ นอกจากนี้ยังต้องสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรม การเกษตร หรือการค้าได้อีกด้วย ส่วนการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่จะจดทะเบียนได้ ก็จะมีหลักเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับการประดิษฐ์โดยจะต้องสามารถนำแบบผลิตภัณฑ์ไปใช้ในทางอุตสาหกรรมหรือหัตถกรรมได้ แต่เพียงว่าไม่จำเป็นต้องมีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นเท่านั้นเองครับ อ้อ การประดิษฐ์นี้จะให้ความคุ้มครองรวมไปถึงส่วนผสมทางเคมีของผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ผงซักฟอก สบู่ ยาสีฟัน เครื่องดื่ม ยารักษาโรค และยังครอบคลุมไปถึงกรรมวิธีในการผลิตสินค้าและการเก็บรักษาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ให้คงคุณภาพด้วยนะครับ และนอกจากสิทธิบัตรแล้วก็ยังมีอนุสิทธิบัตรอีกด้วยนะครับ
อ๋อ อนุสิทธิบัตรอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรกันเนี่ย
ใช่แล้วครับ อนุสิทธิบัตรจะให้ความคุ้มครองแก่สิ่งประดิษฐ์ในลักษณะที่คล้ายกับสิทธิบัตรการประดิษฐ์ จะแตกต่างกันนิดหน่อยก็ตรงที่อนุสิทธิบัตรจะเป็นการประดิษฐ์ที่ง่ายๆมีขั้นตอนการประดิษฐ์ไม่สูงนักหรือเป็นการประดิษฐ์ที่ปรับปรุงจากของเดิมที่มีอยู่แล้วให้มีประโยชน์ใช้สอยมากขึ้นแต่ยังคงต้องสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมการเกษตรหรือการค้าได้เช่นเดียวกับสิทธิบัตรนะครับยกตัวอย่างเช่นการประดิษฐ์เครื่องเย็บกระดาษที่มีที่แกะลวดเย็บกระดาษประกอบอยู่หรือลูกกุญแจที่มีไฟฉายเล็กๆอยู่และอนุสิทธิบัตรเนี่ยจะมีอายุการคุ้มครองที่สั้นกว่าสิทธิบัตรการประดิษฐ์นะครับโดยจะคุ้มครองให้หกปี แต่สามารถต่ออายุได้สองครั้งครั้งละสองปีรวมอายุการคุ้มครองทั้งหมดก็สิบปีครับและที่กำหนดให้อายุสั้นกว่าเนื่องมาจากการที่อนุสิทธิบัตรนี้ไม่จำเป็นต้องมีขั้นการประดิษฐ์สูงเท่าเทียมกับสิทธิบัตรการประดิษฐ์นั่นเองล่ะครับ และการขอรับสิทธิบัตรก็ทำได้ง่ายๆเพียงแค่จัดเตรียมเอกสารคำขอให้ครบถ้วนตามแบบที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากำหนดและนำไปยื่นที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือแม้กระทั่งยื่นผ่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็ได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอเตรียมเอกสารก่อน แล้ว ไอ พี แมน ช่วยพาผมไปหน่อยนะ
ได้สิครับคุณประดิษฐ์
ทีนี้พวกที่ชอบลอกเลียนแบบก็หมดทางที่จะละเมิดสิทธิบัตรแล้วสินะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
<laughs> เออจริงด้วย
<laughs>
หลังจากที่ขอรับสิทธิบัตรแล้ว คุณประดิษฐ์ก็ทำการผลิตและขายสินค้าอย่างเป็นทางการ โดยมีเชอร์เบตมาช่วยเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าให้ สินค้าที่มีคุณภาพเมื่อลูกค้าได้ทดลองใช้ก็ยิ่งบอกต่อๆกัน ทำให้ขายดี แถมยังมีบริษัทที่สนใจมาขอซื้อสิทธิบัตรการประดิษฐ์ เพื่อไปผลิตสินค้าเองอีกด้วย แต่คุณประดิษฐ์ไม่รู้เลยว่า มีใครกำลังแอบเฝ้ามองดูความสำเร็จของเขาอยู่อย่างเงียบๆ
ขายให้เยอะๆล่ะคุณประดิษฐ์ แล้วฉันจะขอแบ่งมาบ้าง <laughs>